สวัสดีค่ะ พี่ๆชาวยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะ วันนี้นะคะหนูได้ไปเหมาพระมานะคะ พี่นะบ้านหนึ่งนะ โอ้โหดูนะ ความคลาสสิกความเก่านะ แล้วพระที่ได้มานะคะ นี่หนูจับนั่งใส่ถุงไว้แล้วนะ เพื่อกันการกระแทก นะคะ พระได้มาเยอะมากนะคะ พี่นะหลากหลายรายการนะ เดี๋ยวพี่ๆรอติดตามช่องหนูนะ มีพระนะ มีบางรายการเป็นพระมีทั้งโอ้โหพระเยอะมากจริงๆพี่ดูนะ นี่นะคะ มีทั้งใหม่และเก่า พระบ้านนะคะ เราติดตามช่องไว้นะคะ พี่นะจะได้ไม่พลาดนะ พระบ้านสวยๆนะคะ ราคาเบาๆจากช่องหนูนะเผื่อใครจะสนใจรายการไหนนะ ดูไว้ได้เลยนะคะ พี่นะคร่าวๆนะ คร่าวๆนะ ประมาณนี้นะคะ นี่หนูเอาให้ชมนะ มีหน้าพระหลากหลายรายการนะคะ เยอะมากนะ อย่างที่น้องบอกนะคะ เยอะมากนะคะ ยังไงฝากกดติดตามทั้งสองช่องไว้นะคะ เดี๋ยว เจอกันในไลฟ์นะคะ พี่ๆคะ สวัสดีค่ะ